How you gonna act like that? How you gonna act like you don't want me?
เปิด หก คนดังตั้งท้องออร่าคุณแม่สวยฉ่ำเป็นครอบครัวที่อบอุ่นพร้อมรับโซ่ทองคล้องใจ งานนี้แฟนๆเตรียมรับขวัญทายาทน้อยกันเลยนะคะ คนที่ หก ดิวอริสราภรรยาสุดที่รักของเซบาสเตียนลีถือฤกษ์วันแม่แห่งชาติประกาศข่าวดีว่าเธอกำลังตั้งท้องลูกคนที่สองมีน้องให้ไซลาสแล้ว โดยเธอได้ทำสตอรี่เอาไว้อย่างน่ารักมากๆ พร้อมเขียนแคปชั่นเป็นการอวยพรวันเกิดลูกชาย และบอกว่าหนุ่มน้อยจะมีเพื่อนเล่นแล้วจะไม่เหงาอีกต่อไป เป็นคุณแม่ลูกสองที่ยังคงความแซ่บโพสต์รูปตัวเองพร้อมกับท้องอ่อนๆ ต้องบอกเลยว่าไม่มีอะไรมาทำให้เธอคนนี้หยุดสวยได้เลยจริงๆ ด้านแฟนๆบอก รอชมคุณแม่ดิวกระเตงลูกๆเที่ยวอยู่นะจ๊ะคนที่ ห้า ศรีริต้าเจนเซ่นมีข่าวดีออกมาให้ได้ใจฟูกันอีกแล้ว ที่เธอได้ออกมาประกาศมีลูกคนที่สองให้สามีหนุ่มอย่างกรณรงค์เดชและมีน้องให้กับน้องกวินสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยท่ามกลางความยินดีของคนในวงการบันเทิงอย่างล้นหลาม ด้านแฟนๆก็แห่แซวงานนี้คงได้เห็นคุณพ่อประคบประหงมคุณแม่ดุจเจ้าหญิงอีกครั้ง เพราะกรเขาได้ฉายาผู้ชายคลั่งรักที่พร้อมจะทุ่มเทเวลาและหัวใจให้กับภรรยาและลูกชายแบบเกินร้อยเสมอวาสนาศรีริต้าสุดๆเลยล่ะค่ะ คนที่สี่บุ๋มปนัดดานางฟ้าเดินดินกับเบบีคนที่สามแล้วและมีกำหนดคลอดเดือนพฤศจิกาที่ใกล้จะถึงนี้ ด้านแฟนๆก็แห่ยินดีบอกบุ๋มแข็งแรงมาก ถึงจะอายุเยอะแต่ก็ไม่ใช่อุปสรรค แถมยังเต็มไปด้วยเดชะบุญใจกุศลของบุ๋มจะส่งเสริมให้ลูกน้อยออกมาได้อย่างแข็งแรงแน่นอน เป็นต้นแบบของผู้หญิงที่ไม่มีใครเทียบเท่าจริงๆค่ะ คนที่สามเปาเปาวลี นักร้องสาวเงาเสียงพุ่มพวงภรรยาคนสวยของเอิร์ธการกิจเจริญ ที่เมื่อไม่กี่เดือนมานี้ทั้งสองก็ได้ออกมาประกาศข่าวดีตั้งท้องลูกคนแรกหลังรอคอยมานานถึงสี่ปีท่ามกลางความดีใจของปู่กิ๊ก ด้านแฟนๆแห่ยินดีปลื้มใจแทนจนน้ำตาไหลเอ่ยปากบอกสาวน้อยเสียงใสในวันนั้นเป็นคุณแม่แล้ววันนี้ เธอใช้ชีวิตได้ดีจริงๆ แถมยังโชคดีมากได้ครอบครัวสามีดีอีกต่างหากเพราะได้ข่าวแว่วมาว่าสามีเห่อลูกมาก ถึงกับเตรียมบ้านสิบล้านไว้รอกันเลยทีเดียว งานนี้พี่ป้านะอาเตรียมเลี้ยงซาลาเปาน้อยรอแล้วนะคะ คนที่สองบีมาติกาเผยกับสื่อว่าตั้งท้องลูกคนที่สองมีน้องให้วินเซนแล้วหลังจากใช้วิธีกระตุ้นไข่มานานถึงสิบเอ็ดครั้ง บอกเลยว่าเธอดีใจมากเพราะเป็นคนมีลูกยาก แถมครั้งนี้บีก็แพ้ท้องหนักมากเช่นกัน เรียกได้ว่าเป็นผู้หญิงที่โชคดีบุญหล่นทับจริงๆ ขนาดท้องโตแล้วก็ยังคงความสวยสง่าสมกับเป็นสะใภ้แสนล้านแห่งตระกูลจุฬางกูลจริงๆค่ะ นี่สินะที่มาของคำว่าแข่งเรือแข่งพายได้ แต่แข่งบุญแข่งวาสนาแข่งกันไม่ได้จริงๆ คนที่หนึ่งแอรินยุคตทัศน์ประกาศข่าวดีตั้งท้องลูกชายแล้วหลังพยายามมาอย่างหนัก ซึ่งแอรินเผยว่าจากที่เป็นคน sensitive อยู่แล้วพอตอนนี้ก็ยิ่งทวีคูณเข้าไปอีกและคนที่รับเต็มๆก็คือสามีแต่บอกเลยว่าท้องโตไม่สามารถทำอะไรกับเธอคนนี้ได้เลยจริงๆ เพราะวัน baby shower ที่ผ่านมาว่าที่คุณแม่ป้ายแดงก็ยังแต่งตัวเฟี้ยว ถ่ายรูปกับสามีสุดหล่อมองมองไปก็อย่างกับคู่รักวัยรุ่น สามีภรรยาคู่นี้เขาสวยหล่อไม่ยอมแพ้กันจริงๆ ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าตัวเล็กที่กำลังจะออกมาคงเดินตามความเท่พ่อแม่แน่นอนเลยค่ะ